สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมบ้านนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับขนาด 150 ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัว แล้วก็มีห้องรับแขกใหญ่มากเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับบ้านชั้นเดียวนะครับยกสูงสูงประมาณ 1 เมตรเนาะอันนี้ก็มีบันได 5 ขั้นนะครับเวลาจะขึ้นบ้านมาเนาะก็จะเจอโซนระเบียง ขยับเข้ามาโซนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเนาะประตูบานใหญ่นี่ก็จะเป็นโซนรับแขกนะครับโซนวางโต๊ะรับประทานอาหารเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูห้องแรกก่อนเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะเป็นแบบเป็นครัวเย็นนะครับขนาดเล็กเนาะเพราะว่าโจทย์ของเจ้าของบ้านเนี่ยแกไม่อยากได้เป็นครัวใหญ่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำครัวไทยภายหลังอีกทีหนึ่งถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะเพื่อนห้องน้ำก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเนาะอันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กเอาไว้สำหรับเจ้าตัวเล็กนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังเริ่มฉาบภายนอกนะครับเพื่อนจับเสียมติดตะข่ายเข้ามาอันนี้เจ้าของบ้านแกชอบแกสั่งทำเลยขยับเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็คือช่างกำลังฉาบปูนอยู่อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่เลยนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ตัว L มาอย่างนี้ตรงนี้เราวางปลั๊กไว้นะครับเพื่อนเห็นไหมวางปลั๊กไว้ให้สำหรับลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าเตรียมมาวางเนาะอันนี้ห้องน้ำเนาะช่างก็กำลังติดตะข่ายนะครับถัดมานะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนออกไปหลังบ้านเนาะนี่อันนี้ช่างก็กำลัง ฉาบปูนอยู่นะครับก็จะมีการขึ้นปูนเนาะขึ้นเสร็จเดี๋ยวค่อยเอาฟองน้ำเนาะค่อยๆปั่นปั่นปั่นไปนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจะจบงานด้วยงาน skim coat อีกทีหนึ่งนะครับ